ยอดวิว ไม่ถึง100ยอดกดถูกใจ13คน ยอดแชร์99มึงเอามาจากไหน ถามหน่อย คิดยังไง คิดยังไง ไปแชร์เองลงกลุ่มหลายๆกลุ่มอ่ะ สุดท้ายเจออะไรรู้ไหมครับ เขาก็แจ้งเตือนมาสิ การเติบโตของคุณผิดปกติ ผิดแนวทาง ก็โดนแบน วันนี้มีกฎใหม่ ที่จริงมันก็ไม่ใช่กฎใหม่หรอกแต่เขาให้มันเด่นชัด ขึ้นมา มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าช่วงหนึ่งเขา ต้องการที่จะดึงคนเลียวก็เลยผ่านง่าย <coughs> วันนี้นะครับ Facebook ได้เปลี่ยนแปลง กฎเกณฑ์เงื่อนไขของการผ่าน Reels ก็คือ <coughs> เราต้องผ่านโฆษณาใน stream ก่อน ถึงจะผ่าน Reels ได้ เพราะฉะนั้นอย่าตกใจ ทำไมไม่ผ่านสักทีที่นี้ ใครที่ผ่านแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะที่คุณเป็น หนึ่งในกลุ่มที่อยู่ในช่วงโปรโมชั่นของเขา ที่สามารถผ่านได้ง่ายๆ20คน คลิป100วิว140วิว400วิวคุณก็สามารถ ผ่าน การสร้างรายได้จาก Reels แต่ต่อไปนี้มันก็จะเริ่มยากขึ้น มันก็เป็นนกลไกของการตลาด ของนักธุรกิจที่เขาทำกันแบบนี้ นะครับ คือมันก็จะมีช่วงกอบโกย แล้วก็ช่วงที่อยู่ตัว ช่วงที่ยากขึ้น เพราะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราได้รู้ความ ขั้นตอนนะครับได้รู้ขั้นตอนทุกอย่าง อย่างถูกวิธี การทำ รายได้จาก Facebook หรือว่าจาก ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นมันก็จะ ดูเหมือนง่ายกว่าคนอื่น จริงๆแล้วมันก็ไม่ง่ายแต่ถ้าเรารู้ ความเป็นมาความเป็นไปวิธีการ มันก็สามารถทำตามระบบแล้วก็ ผ่านมันได้นะครับ <coughs> ตอนนี้ <coughs> ถ้าบอกว่า Reels ต้องผ่านโฆษณาใน stream ก่อนสิ่งที่เราต้องมีคืออะไรครับ สิ่งที่เราต้องมีก็ต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คนขึ้นไป ใช้ Facebook มาแล้ว30 วันขึ้นไป มีชั่วโมงในการรับชมวิดีโอ on demand 60,000 ชั่วโมง 60,000 นาที ใช่ไหม ถึงจะผ่าน แต่มันก็มีพวกหัวหมอที่คิดว่าตัวเองเก่งแต่โง่ คิดว่าเจ้าของเก่งแต่โง่ปึกปึก ทำคลิปมาแล้วก็แชร์ แชร์เอง แชร์เข้ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้ หลายๆกลุ่มอยากให้คนดูเขาก็ไม่ได้ดู เข้าไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไปติดตามคนอื่นอยากให้เขาติดตามกลับ เพื่อที่จะรับยอดผู้ติดตามให้ ตรงตามจำนวน ที่ระบบต้องการ อย่าคิดว่า Facebook มันโง่ ระบบเขาทำมา19 ปี คุณเพิ่งรู้เรื่อง ปี2 ปีมานี้บางคนน่ะบางคนเพิ่งรู้เรื่อง เดือนที่แล้ว ว่า Facebook สามารถสร้างรายได้ได้แล้วอยากจะมาทำกับเขาเพื่อสร้างรายได้ และคิดว่าตัวเองฉลาด ขออนุญาตว่าภาษาลาวฉลาด เฮ้ยภาษาหาคน5,000 คนบ่ได้ยาก ก็เชิญไปสิมีเพื่อนที่ไหนก็เชิญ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 มันก็ได้เอง คลิปอยากให้มีคนดูก็แชร์ไปสิ กลุ่มเข้าไปเลยใครเชิญมาเข้าหมดไม่มีกูเคยเสิร์ชหาเข้าให้หมด มีกี่กลุ่ม 2,000 กลุ่มกูจะเข้าหมด 2,000 กลุ่ม และเวลาโพสต์คลิปกูก็แชร์ให้หมด ทุกคนให้มาดูกู เขาไม่ได้ปึกขนาดนั้น ก่อนที่เขาจะทำเป็นระบบออกมาอุ้ยว่าไปอาจารย์กิรติระบบขึ้นมา ก่อนที่เขาจะทำออกมาเขามีการ analysis มีการ QC มีการตรวจระบบว่า ถ้ามันเกิดมีคนหัวแหลมทำแบบนี้เราจะแก้เกมอย่างไร เขาทำให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง แชร์ไป ผมไปดูบางคนนะ ขอโทษนะ ไม่อยากจะพูดชื่อเดี๋ยวเขาฟ้อง คุณอะไรนะ ไม่พูดชื่อก็ได้เดี๋ยวเขาอาย ยอดวิว ไม่ถึง100ยอดกดถูกใจ13คน ยอดแชร์99มึงเอามาจากไหน ถามหน่อย คิดยังไง คิดยังไง ไปแชร์เองลงกลุ่มหลายๆกลุ่มอ่ะ สุดท้ายเจออะไรรู้ไหมครับ เขาก็แจ้งเตือนมาสิ การเติบโตของคุณผิดปกติ ผิดแนวทาง ก็โดนแบน
กลุ่มก็ระงับเขาไม่ให้
กลุ่มก็ระงับเขาไม่ให้ใช้กลุ่มคุณไม่สามารถที่จะแชร์ข้อมูลลงกลุ่มได้ เพราะคิดว่าตัวเองฉลาด หลายคนครับที่ผมเตือนแล้วไม่ฟังขอโทษนะคะอาจารย์หนูเป็นคนดื้อค่ะ ตายโลด มึงดื้อหลายมึงก็ตายโลด คือผมบอกเนี่ยผมประสบการณ์ไอ้เร็วๆเนี่ยผมทำมาก่อนแล้ว ไอ้มาบอกตอนนี้มึงก็ฟังกูหน่อย กูทำมาก่อนมึงแล้วไอ้เร็วๆอ่ะ แชร์ให้คนอื่นดูกูก็ทำมาแล้ว เชิญเพื่อน 3,000 4,000 คนก็ทำมาแล้ว ก็เลยมาบอกว่าอย่าทำ เขาทำมาเขาเปิด Facebook มา19 ปี เพิ่งรู้เรื่องเมื่อวานเนี่ยสีมาสลาดสีมาเป็นเสี่ยงเมียงสีจะมาเป็นศรีธนญชัย ผมจะบอกให้นะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเป็นคน สัญชาติ ยิว คนยิวฉลาดที่สุดในโลก จนฮิตเลอร์อยากจะฆ่าทิ้งให้หมดโลกเพราะมันฉลาด แล้วมาร์คซักเกอร์เบิร์กมีเมียเป็นคนจีนมึงคิดดูทีเนี้ย ขอโทษนะครับอย่าไปหน่อย คุณคิดดู ตัวเขาอ่ะยิว เมียเขาจีน อะไรมันจะเกิดขึ้น ฉลาดบวกเขี้ยวอ่ะ แล้วคุณจะเอาสมองเบียมๆที่บอกว่าทำมาอยากจะได้เพื่อนไปตามไล่ล่าเดี๋ยวมันก็ได้เองเดี๋ยวก็ผ่านดังนั้นเหรอ แชร์ให้คนอื่นดูตัวเองแชร์เองเมื่อเช้าผมก็พูดไปในไลฟ์สดว่าระฆังดังเองมันจันไร ระฆังต้องให้คนอื่นตี ตั้งใจทำคลิปให้มันดีๆสิ พอมันดีคลิปมันมีคนสนใจเขาแชร์เอง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเวลามันกำหนดไว้อยู่30 วัน อย่าคิด ที่จะ โกง Facebook ไม่มีทาง นะครับ ถ้าคุณทำไม่ดี คอนเทนต์ไม่น่าสนใจ ก็อย่าคิดว่าจะแชร์ไปแล้วคนจะดู มันทำให้เกิดผลเสียมากกว่า AI จะไม่รู้เลย คุณโพสต์ขึ้นไป คุณโพสต์คลิปขึ้นไปแล้วคุณไปแชร์เอง90 ครั้ง อาจจะแชร์หลายๆวัน90 ครั้ง และมีคนกดไลค์คุณ10 คน ยอดวิวคุณ15 ครั้งอย่างเงี้ย แต่คุณแชร์ไป 99 ครั้ง มันก็รู้สิว่าคุณโกง นะครับ เขาก็รู้สิว่าคุณโกง เพราะมันขัดแย้งกัน ไม่แชร์ไปแล้วใครจะดูอีบ้าเอ้ยมึงคิดได้ไงวะ คอนเทนต์มึงไม่ดีแล้วมึงจะแชร์ทำไมมันแชร์ไปคนก็ไม่ดู ผมก็ไม่เคยไปแชร์อะไร ลงเสร็จมันก็มีคนดูเอง คุณอย่าไปรับความรู้ของคนผิดๆมานะ เราลงคอนเทนต์ปุ๊บ AI เขามีหน้าที่ส่ง เขาเช็คตามคุณสมบัติของคลิปของเรานะครับ ว่าเราทำตลก หรือว่าให้เสียงหัวเราะให้คำคมอะไรยังไง เขาจะส่งให้คนที่เคยมีพฤติกรรมดูคลิปแบบนั้น เขาจะส่งไปเอง ยอดวิว0 ต่อ 0เนี่ย ถูกใจ0ผู้ติดตาม0การถูกใจ0ยอดวิวเป็นพันก็มี เพราะ AI เขานำส่งเนื่องจากว่าคลิปนั้นมันทำออกมาแล้วมันดี มันน่าสนใจ พอคนดูเสร็จเขากดถูกใจเขากดแชร์ มันก็ออกไปเรื่อยๆ มันก็ออกไปสู่สาธารณะ สู่คนที่ไม่เคยได้ดูคลิปเรา จนมียอดวิวเป็นแสนวิว ตอนนี้เทรนกำลังมาคืออะไร วันนั้นน่ะ <coughs> ป๋าเชาไปดำนาเว้ย เอาตลับเมตรไปวัด วัดการะยะ การะยะว่าสิปักกาลงหม่องใด แล้วก็ค่อยปัก ก็มีคนไปทำเลียนแบบป๋าเชา คนดูเยอะมาก เพราะมันเป็น entertain ดำนากันยากเนาะได้วัดเอา เนี่ยคือเขามีหัวคิดที่จะแบบปรับปรุงเรื่องสิ่งที่คนอื่นทำแล้ว แล้วอยากจะให้มันดีขึ้นให้มีคนดูมากขึ้น ก็เปลี่ยนจากป๋าเชาทำคนเดียวก็มีตัวแสดง2คน วัดปั่นงานก่อสร้างเนาะมีหอดวิศวกรเนาะ
ลุงนายทำ
ฮะ
ลุงนายก็ทำ
ลุงนายก็ทำใครก็ทำ
ลุงนายใช้ไอ้นั่นน่ะ
นะครับ
ไอ้นั่นสอนมันนะสอนน้องได้ไหม
เนี่ยคือวิธีการจะทำให้คอนเทนต์มันน่าสนใจ เลิกได้แล้วครับ ตาสว่างได้แล้วกับการไปอยู่กับกลุ่มที่เขาสอนผิดๆอ่ะตามมาตามกลับดูคลิปเพื่อนให้จบน่ะมันไม่ถูกต้องมันผิดหลักการ วันนี้เมื่อเช้าก็พูดให้ดูแล้ว ก้องห้วยไร่คนบ้านห้วยไร่เนี่ยห่างจากผมอยู่ประมาณ20 กิโลในบ้านเขาเนี่ยผู้ติดตาม 2.9 ล้าน คนที่เขาติดตาม 26 คน ถ้าการไปติดตามคนเยอะๆแล้วจะมีคนติดตามกลับเยอะๆแล้วก้องห้วยไร่มีแค่26คนคืออะไร อย่าสิปึกหลาย เขาติดตามเยอะเพราะคอนเทนต์เขามันดี ไปแสดงคอนเสิร์ต ทำคลิปตลกๆกับเปิ้ลปทุมราช ก็มีคนดู หรือผู้ใดในนี่ก็เห็นกล้องตามมาตามกลับเด้อครับเด้อผม อัครเดช จังสันจังสี่ก้องห้วยไร่ครับติดตามผมกลับได้ครับจังสี่บ่ ปึก ปึกซ้ำปึกซ้อน ให้เขาหลอกอยู่นั่นน่ะ บางคนน่ะมันมีผู้ติดตามเยอะผมบอกให้ เป็นล้านก็มี แต่เขาใช้วิธีการยิงแอด เพื่อเพิ่มผู้ติดตาม แล้วเขาเบี่ยงเบนประเด็น ไปขายผลิตภัณฑ์ของเขา คุณไปเชื่อเขา ทำ Reels ทำเร็วอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะ เก่งตามเขาเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าการทำ Reels การทำ Facebook การทำคลิป จะมีคนติดตามแบบไหนเขาไม่รู้เขาก็เลยบอกว่า ดูคลิปเพื่อนให้จบ ตามมาตามกลับ ก็จะได้ผู้ติดตามเยอะๆมันไม่รู้เรื่องหรอกมันซื้อมา มันยิงแอดมา อย่าสิปึกหลาย พอเชื่อเขาเขาก็เชิญกิจกรรมวันนี้เรามีกิจกรรมการมาร่วมกันนะ ฟรีเพิ่นว่า ไปถึงมันไม่ได้พูดถึงเรื่องคลิป Reels สักอย่าง มันพูดถึงผลิตภัณฑ์โสมเกาหลีนู่นบางคน หรือธุรกิจอย่างอื่น เฮ็ดซีเวอยู่ไม่ใหญ่กูบัดนี้เอา ใส่คือว่ามาอบรม Reels คือว่าอย่างอื่นวะ เสียเงินให้เขาอีก ซื้อของกลับบ้าน ปึก คนมาบอกนี่เยอะแยะ ที่บอกให้ไปถูกทางนะแต่ไม่ฟัง อาจารย์เก่งๆเยอะแยะเขามาสอนไม่ฟัง แต่ไปฟังคนเขา เพราะเพียงแค่ว่าเห็นผู้ติดตามเขาเยอะ เอาดิมีเงินล้านหนึ่งไหมมีเงินแสนหนึ่งไหม ไปยิงสิ ยิงโปรโมทโพสต์น่ะ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มผู้ติดตามอ่ะมันคันมาม่าแสนหนึ่งมาเหยียบปากผมเลย
ฟังเพราะเขาพูดเพราะ
นะครับ มันมีเงิน บางคนผู้ติดตามเป็นล้าน2 ล้านนุ่น เขายิงแอดไป5 ล้าน มันไม่ใช่มีแต่คนอย่างพวกเราอยู่นะครับ มันไม่ใช่มีแค่พวกเราที่พวกเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยคนก็จนคนจนลูกชาวนา ปั้นตัวเองมาจากการทำคอนเทนต์ เราไม่สามารถที่จะมีเงินไปยิงเอ็ด 4-5 หมื่น ยิงเป็นแสนได้ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสามารถยิงแอดได้เป็นแสนๆเพื่อที่จะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มความน่าเชื่อถือแล้วหลอกคุณให้ไปอยู่ในธุรกิจของเขา มีแล้วล่ะในเนี้ยมีอยู่ไม่กล้าบอกอยากอาย อยากอายไม่กล้าว่า เจอแล้วสัน <laughs> เคยแล้ว นะครับ เขาเอา Reels เขาเอาคลิปวิดีโอ มาหลอกเราว่าเขาทำแบบนี้แบบนี้ สัมมนากันหน่อยมะ ฟรี เจอกันหน่อย meeting ฟรี พอเราไปเสร็จไม่มีถึงกล่าวถึง Reels สักอย่าง ทำยังไงถึงจะได้ผู้ติดตามทำยังไงถึงจะมีคนเข้าดูไม่มี เขาก็พูดถึงผลิตภัณฑ์หรือพูดถึงธุรกิจอย่างอื่น ให้เราไปสมัครทำ โอเคนะผมคิดว่าน่าจะตาสว่างขึ้นมาเยอะ นะครับ น่าจะตาสว่างเข้ามาเยอะ อีกหนึ่งที่คุณยุพาว่าเขามีกรรมจ้าเนี่ยก็ถูก อย่างผมกว่าจะมาเจอ แนวทางของตัวเองผมก็ล้มไปหลายอย่าง ทำอะไรก็แป๊ก ทำอะไรก็แป๊กเพราะว่าวาระของกรรมมันยังมีอยู่ นะครับแต่ตอนนี้เรามาเจอคนแนะนำแล้ว นี่มีคนนี้พูดเนี่ย ว่าเขาทำแบบนี้แบบนี้สัมมนากันหน่อยนะพี่เจอกันหน่อย meeting ฟรีพอเราไปเสร็จไม่มี ทิ้งกล่าว ถึง Reels สักอย่าง ทำยังไง ถึงจะได้ผู้ติดตามทำยังไงถึงจะมีคนเข้าดูไม่มีเขาพูดถึงผลิตภัณฑ์หรือพูดถึงธุรกิจอื่น ใช่ไหมครับเจอแล้วใช่ไหม เจอแล้วใช่ไหม <laughs> ผมว่าน่าจะเจอนะครับ น่าจะเจอ เพราะฉะนั้นคำแนะนำ บางคนน่ะเราก็จะเชื่อไม่ได้โดยเฉพาะการตามมาตามกลับมันเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้างั้นน่ะดาราเขาก็ตามมาตามกลับกันหมดแล้วสิ ไม่มีใครมาตามมาตามกลับไม่มีใครรู้จักเราสักคน แต่ละคนผู้ติดตาม12คน ผู้ติดตาม20ผู้ติดตาม5คนก็มี เพราะเขาตามเฉพาะเพื่อนเขาจริงๆ ก้องห้วยไร่มีผู้ติดตาม 2.9 ล้าน ติดตามคนอยู่ 26 คน ในนั้นน่าจะมี 1 เปิ้ลปทุมราช 2 พี่อีทปงลางสะออน 3 ก็ในกลุ่มของนักร้องด้วยกันกับเขา แค่นั้น แต่ซุมเจ้าเดบาดนี่ ผู้ติดตาม 500 กำลังติดตาม 4,700 บ้า ติดตามเยอะกว่าผู้ติดตามอ่ะ เพราะหวังว่าติดตามเขาแล้วเขาจะตามกลับไง ปึก แต่เขาตั๋ว อย่างผมนี่ผมเป็นสายสอน ผมเป็นโค้ช ผมเปิดตรวจเพจปุ๊บ เอ้า คนนี้ติดตามให้กำลังใจหน่อย เขาทำคอนเทนต์ดี ผมค่อยติดตาม หลายคนผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับ เราไม่ต้องเอาเฟซเราไปแชร์เพจ เพราะถ้าเราคิดอย่างนั้น เราจะแชร์ไปหลายคน เราจะแชร์ไปลงกลุ่ม เราจะแชร์ไปเรื่อย คือไม่ต้องแชร์ครับ โพสต์พอ คนที่จะแชร์เป็นหน้าที่คนอื่น ที่เขามาดูคอนเทนต์เรา เขาชอบเขาก็แชร์ เขาไม่ชอบมันก็ตายแข้งแม่งอยู่นั่นแหละ ไม่มีใครดูอยู่นั่นแหละ แต่ตัวเราเองเนี่ย เมื่อเราไปแชร์ปุ๊บ AI มันก็จะมองว่าเราอะทำพฤติกรรมในการเพิ่มจำนวนยอดวิวด้วยตนเอง มันจะมีการเตือนบอกว่าการเติบโตของคุณไม่ปกติ พระแปลเป็นภาษา แปลเป็นภาษาลาวๆว่า การเติบโตของคุณ มันเพี้ยน มันบ้า มันไม่ถูกต้อง ระฆังดังเองมันจัญไร ผมบอกแล้ว หลายคลิปผมบอกว่าระฆังดังเองมันจัญไร เคยได้ยินเสียงระฆังดังเองบ่ ระฆังตั้งอยู่เฉยๆเนี่ย เคยได้ยินเสียงมันดังเองไหม ไม่เคย แต่ถ้ามันดังเองเมื่อไหร่ บ้านอันนั้นแล้งเบิดปี มีเรื่องแน่ คนตายโหงเบิดหมู่บ้านแน่ มันต้องมีคนตี คอนเทนต์ของเราถ้ามันดี คนจะตีเอง เขาจะแชร์ให้เอง หรือไม่เราก็บอกเขา ทำคลิปเสร็จแล้วท้ายคลิป ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อไป เขาก็จะกดให้ เขาก็จะแชร์ให้ แต่ไม่ใช่เราไปแชร์เอง เราทุกคนมีหน้าที่เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ แล้วก็เอามาวางหน้าร้านไว้ หน้าเพจไว้ เขาสนใจเขาก็แชร์ไปเอง โอ้ยดี คอนเทนต์นี้ดีแชร์ คอนเทนต์นี้โอ้ยถูกใจ ถูกใจ นี่คือพฤติกรรมที่ถูกต้องของมนุษย์ ไม่ใช่ไปบังคับเขาหรือว่าไม่ใช่เราเอามาแชร์เอง ผมทำมาหมดแล้วนะครับ สิ่งแบบนั้นน่ะ อาจารย์หนูพึ่งเฮ็ดว่าซั่น ไปเมื่อกี้เลยจ้า แชร์ของเจ้าของ <coughs> แชร์นิดๆหน่อยๆได้ครับ แชร์เข้ากลุ่มให้เพื่อนดูได้ บางกลุ่มเขาสร้างกลุ่มมาใช่ไหมใครอยากจะแชร์คลิปตัวเองมาให้เพื่อนดูก็แชร์มาได้นะ แชร์ลงกลุ่มให้เพื่อนวิจารณ์ให้คำแนะนำกับเพื่อนเราก็ทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าถ้าเขาไม่บอกอย่างเงี้ยเราก็แชร์ไป อันนั้นมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ถ้าเราฟังการแนะนำจากผมนะ ผมก็จะบอกว่าคอนเทนต์คือ number one คอนเทนต์คือหัวใจทุกอย่าง ทำคลิปดีมีคนแชร์ ทำคลิปดีมีคนดู ทำคลิปดีมีผู้ติดตามที่มีคุณภาพ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องวิ่งหา การวิ่งหาคือผิด คุณขายของร้านข้าวแกงอ่ะ คุณขายของร้านข้าวแกง หน้าที่ของคุณคืออะไร ทำกับข้าว และเอามาวางหน้าร้าน แล้วคุณจำเป็นต้องไปวิ่งที่กลางตลาดดึงคนมาซื้อบ่ ไม่ใช่ ถ้าคุณทำอย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่ละ มันก็หลักการเดียวกัน เรามีหน้าที่ผลิตสื่อ ผลิตความบันเทิง ผลิตเนื้อหาสาระแล้วมาวางที่เพจเรา โดยการโพสต์ออกมา แล้วรอคนมาชม จากนั้นผู้ชมจะตัดสินใจเองว่าจะแชร์คลิปนี้หรือไม่แชร์ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคลิปเรา ตราบใดที่เรายังทำไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่สามารถที่จะทำให้คนสนใจได้ ถูกไหมครับ ง่ายๆ มันต้องพัฒนานั่นแหละ หัวใจทุกอย่างก็คือว่าต้องพัฒนาตนเอง ไม่มีใครเกิดมาเป็นครีเอเตอร์ บางคนก็เป็นครู เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นตำรวจ เราก็ไม่ได้รู้มาก่อน ว่าเราอยากจะมาเป็นครีเอเตอร์ แต่ตอนนี้เมื่อมันมีโอกาส เราก็จำเป็นต้องศึกษาวิธีการเป็นครีเอเตอร์ว่ามันต้องทำยังไง แต่เราต้องศึกษาให้ถูกทาง ถูกวิธี กฎชุมชนมีให้อ่านต้องอ่าน ไลฟ์สดของผู้รู้ ผู้มาให้คำแนะนำเราต้องดู เพราะมันเป็นการเรียนนอกตำรา มันมโนเอาไม่ได้นะ ไม่มีความรู้ทำไปแบบพลการก็ไม่ได้ผมทำมาก่อนแล้ว ผมก็พัง นะครับ แต่วันนี้ เมื่อผมมานั่งไลฟ์สดให้ฟังอยู่แบบนี้ มีวิดีโอรวมกันไว้ให้ ทุกไลฟ์สดต้นชั่วโมงผมส่งลิงก์ให้ทาง โปรไฟล์ส่วนตัวละทางเพจละ ใครอยากฟังเรื่องไหนไปฟัง มันก็ไม่ได้ซื้อสักบาทนะ เว้นแต่ว่าใครอยากสมัครเข้ามาตรวจเพจใครอยากสมัครเข้ามาเรียนรู้ กับผมทางซูมคุณก็สมัครเข้ามา ผ่าน inbox ผ่านแอดมิน แต่ถ้าใคร ไม่ได้ซื้อเลยไม่ได้สมัครไม่ได้เสียตังค์สักบาทคุณก็แค่ดู แล้วทำความเข้าใจ มันก็ทำได้แล้ว